แต่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องเป็นคนดีที่ห้าครับ ไม่เหวี่ยงแรงและ move on เรื่องความรักให้ได้และไม่เครียดง่ายครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองให้คุณสำเร็จพอตัวนะครับ มาที่จุดที่สองนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องรักและเห็นความสำคัญนั่นเองครับ ไม่ผิดศีลห้า พูดจาดีหน่อยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณสำเร็จพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่จุดที่สามบ้างนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องจิตใจเข้มแข็ง ไม่ผิดศีลข้อกาเมและอย่าอารมณ์แปรปรวน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองให้คุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเปย์ของขวัญอาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนิดแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชร์จิรกรหมอดู มีที่นี่ สวัสดีครับ